ครับจากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่นะครับ วันนี้มาอยู่แถว คลองส่งน้ำครับเทพารักษ์ตัดกับ บางปูครับ ลูกค้า ขับรถมาจอดตรงนี้นะครับพอไปได้ก็คือที่เสียคือ แขนอันนี้นี่เอามาแล้วแขนหลุดนะครับ แขนมันหลุด หลุดไปเลยนะครับ นี่ไม่หลุดแบบ ปุบปับฉับพลัน สะสมนะฮะอย่างนี้ก็เรียกสะสมนะครับมีรอยสีนี่ รอยสีดัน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 เข้าออกเขาเรียกว่าเข้าออกเข้าออกเข้าออกนี่ เข้าออกเข้าออกขยับเข้าขยับออก ก็คือตัวหัวมันเนี่ย ก็คือหัวนี่หัวนี้นะ เข้าออกเข้าออกนิดนึงครับเวลากระแทกกระทันอะไรเงี้ย เข้าออกเข้าออก จนสุดท้ายครับมันอ่าอ่าเห็นลูกพี่รถบอกว่า ไปโดนฟุตบาทหรือไงนี่แหละ ไม่ทันได้มองครับหางยาวเนาะ กระแทกแล้วก็หลุด ก็เสื้อตรงเตงนะครับก็มีรอยร้าวแล้วเนาะ แต่ลูกค้าแจ้งทำเองครับหมายถึงว่าเดี๋ยวคงกลับไปทำกันเองนะครับ
อันนี้พี่ก็ลองเสียบดูเลยเนี่ย
เพราะหลุดนี่มันหลุดออกมาเนี่ยหลุดออกมาเคย เกยด้านบนเลยนะครับเกยข้างบนเลย พอเกยข้างบนเสร็จทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า เข้าไม่ได้ ช่างก็เลยถอดฝั่งนู้นด้วยครับเพราะมันเข้าไม่ได้ ดึงไม่ออก ไป ไปไปหมด นะครับ นึกว่าจะง่ายครับไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ รถเบากะง่ายซะหน่อย ก็มาเข้าหน้าอ่ามาประมาณ อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวประกอบก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้กำลังเข้าแล้วนี่ล้อไฟแล้ว อืมโทรศัพท์ไม่ดีเลยไม่ค่อยโฟกัสเลยเนาะ ล้อค่อยขยับไปนะครับ ให้แน่น ขันไปตีไปครับให้แน่น หมายถึงว่าให้มันดูดดูดให้มันแน่นขึ้นนะครับผม ตามสไตล์ช่างบ้านๆครับ ไม่แน่นไม่ต้องไป ก็ ยังดึงอีกเยอะเหมือนกันนะครับเมื่อกู้ก็ตามปกติ สเปคมันบิดเพี้ยนเล็กน้อยนะครับ ก็เลยต้องใช้แรงกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขันเสร็จ ก็ตั้งศูนย์เบื้องต้นนะครับ ศูนย์เบื้องต้นเราก็ตั้งแบบง่ายๆก็ตลับเมตรดึงครับ เพลาหน้ามาเพลาหลังนะครับ ก็ติดหลายอย่างก็เลยเอาแค่เบื้องต้นไปก่อนเนาะ แต่ว่าละเอียดเหมือนกับที่เรา ทำทั่วไปเหมือนที่ช่างเคยทำนะครับ ก็คือวัดก็คือไล่เลยเปลี่ยนลูกหมากทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไล่เช็คตั้งแต่ อ่า เพลาหน้านะครับ เพลาเส้นแรกนะครับ สามเพลาครับ ตั้งแต่หนึ่งสองสามนะครับ ก็ วัดแล้วก็ตั้งทุกเพลานะครับ เวลาตั้งเบื้องต้นนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ก็บางคันก็ ดีเลยครับ แต่ก็ ก็ลองดูครับว่าบางทีช่างตั้งอาจจะเพี้ยนก็เป็นไปได้นะครับ ก็ก็เอาแต่ว่าเบื้องต้นให้มันได้ดีที่สุดนะที่ช่างวัด ก็ไม่ต่างกันบวกลบเกินสองมิลนะครับ ต่อล้อเนาะ เพราะตลับเมตรยาวอ่ะมันจะเป๊ะคงลำบากนะครับ เพราะเราก็ต้องดึงมาจากข้างหน้านะครับ เพื่อดึงมาที่ล้อแต่ละล้อนะครับ มันก็เลยอาจจะมีการผิดเพี้ยนบ้างเล็กน้อยนะครับ ลูกหมากครับ ขันมาตูดโผล่บานเบเลย ทำไมของเรามันดูดเข้าได้ของเขาทำไมมันตูดบานเยอะ ก็มีบ้างครับนิดหน่อยเนาะที่ว่ามันจะมีบานๆบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็พยายามหาวิธีทำให้มันเข้าให้สุดนะครับ เจียแต่งล้างให้เกลี้ยงก่อนนะครับ แล้วก็ ทาจระบีหรือไม่ก็หยอดน้ำมันก็ได้ครับ เพื่อดูดให้มันเข้าไปข้างในให้มันลึกที่สุดนะครับ เพราะว่าของพวกนี้ยิ่งลึก ยิ่งดี นะครับ ยิ่งลึกยิ่งมันไม่ใช่ครับ ยิ่งลึกยิ่งทนนะครับผม ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็เดี๋ยวขันเสร็จก็ตั้งศูนย์เบื้องต้นแล้วครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ มีปัญหาก็โทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ